ถ้าเป็นศิลปินดังๆ โดยเฉพาะศิลปินเกาหลี คุณต้องวอร์มมือรอกันเลยนะ
เหรออย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ป่ะ
ไม่ทันบัตรมาปุ๊บหมดปั๊บได้เลย
เดี๋ยวนี้
โอ้เพราะว่ามันกดกันไม่ทันจองบัตรกันไม่ทัน
อ่า
แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมนี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่มิจฉาชีพมันจะสวมรอยมาเป็นคนกลุ่มนี้
อืม
ล่าสุดเกิดขึ้นกับใครรู้ไหม
ใคร
คะ
ลูกสาวพี่ไทย
โอ้
โดนเหมือนกันโดนโกงนะคะไม่น่าเชื่อจริงๆนะ
คอนเสิร์ตอะไรเนี่ย
เนี่ยอะมาดูเป็นคอนเสิร์ตของนักร้องเกาหลีค่ะเขาบอกว่าพี่ไทด์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะพาลูกสาวแล้วก็เพื่อนของลูกสาวตัวเองเนี่ยน้องมู่หลานนะคะไปแจ้งความกับตำรวจสน.ตลิ่งชันหน่อยเพราะอะไรก็น้องเขาอยากดูคอนเสิร์ตนี้ก็ไปจ้างให้คนที่มาประกาศบอกว่าจะไปเนี่ยรับกดบัตรคอนเสิร์ตให้ปรากฏโอนเงินเสร็จโดนโกงค่ะมันก็เงียบหายไปเลย
อืม
คือเพจเนี่ยนะเขาบอกว่าเขารับจ้างกดบัตรคอนเสิร์ตจะคิดค่าจ้างในการกดเนี่ยคิดเป็นใบละ200ซึ่งอันเนี้ยไม่ได้รวมกับค่าบัตรนะ
อ่า
ค่าบัตรคอนเสิร์ตคิดราคา 6,800 บาทพอบวกไปอีก200ค่ากดก็จะเป็น 7,000 ถูกไหม
อ่า
ทีนี้น้องมู่หลานเนี่ยลูกสาวของพี่ไทยกับเพื่อนเขาอยากได้บัตรก็เลยโอนเงินไปค่ะแล้วพี่ไทยก็เล่าว่าพอหลังจากน้องเขาโอนเงินไปมันบล็อกปิดเพจหนีไปเลย
โอ้ย
อืม
พี่ไทยเล่าแบบนี้เหตุการณ์มันเป็นเพราะอะไรลูกสาวน้องมู่หลานอยากดูวงนี้มากนะคะไม่แน่ใจน้องเชอรี่เขาชื่อวงอะไรวง Treasure ป่ะ
วง Treasure ค่ะ นี่เขาจะมาเป็น Asia Tour ครั้งแรกเลย แล้วก็หนึ่งในหมุดหมายที่เขาจะมาก็คือประเทศไทยกรุงเทพ
และเห็นบอกว่าน้องมู่หลานนะกับเพื่อนอยากดูวงนี้มากคือครั้งก่อนเนี่ยเคยพลาดไปทีนึงแล้วทีนี้ก็เลยอยากดูค่ะรอบนี้จะมาแสดงวันที่1 เมษายนเขาบอกว่าบัตรมันแพงพี่ไทยบอกจริงๆเตือนลูกแล้วอย่าไปเลยไม่อยากให้
แกงหมูอ่ะ
อ่า
ไปทำไมบัตรมันแพงจังทีนี้เขาบอกว่าลูกอยากดูก็มาขอแล้วขออีกแล้วถึงขั้นบอกว่างั้นเดี๋ยวหนูเก็บเงินซื้อเองนะพ่อ
โอ้ยอย่างนั้นต้องยอมแล้ว
ใช
ต้องยอมแล้วลูกเก็บตังค์เองเนี่ย
่ใช่บอกเก็บ เงินซื้อเองนะพ่อนะพ่อเลยบอกงั้นตามใจทีนี้ก็เลยไปจ้างให้คนกดบัตรพอน้องเก็บเงินได้ปรากฏอย่างที่บอกใช่ไหมว่า 7,000 ใน 7,000 เนี่ยค่าบัตร 6,800 ค่ากด 200 เท่ากับว่า1คนจะต้องจ่าย 7,000 บาทน้องกับเพื่อนก็เลยโอนเงินไป 14,000 บาทให้เขากดบัตรคอนเสิร์ตให้สุดท้ายพอโอนไปติดต่ออะไรไม่ได้เลยเงียบเขาปิด
อืม
account หนีไปแล้วพี่ไทยบอกว่าอะตอนนั้นน้องรู้แล้วว่าโดนโกงแน่ๆก็เลยมาบอกพ่อแล้วปรากฏไปรู้ว่ามีคนที่น่าจะโดนแบบนี้อีกเกือบ40
ชัดเจน
ราย
โอ้โห
คิดเป็นเงินหลายแสนนะเชอรี่แล้วเขาบอกว่าตรวจสอบว่าเงินที่โอนไปอ่ะแล้วมันเป็นบัญชีเป็นชื่อเด็กหญิง
อ่านี่
ยังไง
ชัดๆเลย
คิดได้เลยว่าเป็นบัญชีม้าหรือเปล่า
อืม
แล้วเด็กคนนี้อยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีเขาบอกว่ามีการโทรไปหาเด็กคนนี้แล้วเขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องเขาโดนจ้างให้ไปเปิดบัญชีอีกทีนึงก็ลักษณะบัญชีม้านั่นแหละแล้วก็มีการโอนเงินไปให้คนที่จ้างเรียบร้อยแล้วเด็กน้อยก็ไม่รู้อะเนาะอ้างว่าโดนหลอกมาอีกทีก็เลยคิดแบบนี้ว่าอันนี้น่าจะทำกันเป็นขบวนการแต่ยังไม่รู้ข้อเท็จจริงก็เลยอยากให้ตำรวจมาช่วยจัดการค่ะ
ข่าวนี้ได้อะไรครับข่าวนี้ได้อะไรคุณผู้ชมแสดงว่ามันไม่ได้เอาเฉพาะบัญชีคนโตแล้ว
ใช่
เด็กฉะนั้นคุณอย่าไปให้นะ อย่าไปให้เด็ดขาดบัญชีลูกคุณหลานคุณนะ แล้วเดี๋ยวพอสืบสาวราวเรื่องเนี่ยเดี๋ยวมันจะมาถึงตัวถึงครอบครัวแล้ว
อืม
บัญชีเด็กก็ไม่ได้นะครับเนี่ยดูจากข่าวนี้เป็นประโยชน์
ขวัญกลัวอะไรรู้ไหมพี่เบิร์ตกลัวจะเป็นไปหลอกน้องๆแล้วน้องไม่รู้เรื่องและให้ค่าตอบแทนว่าเอางี้เปิดให้พี่หน่อยไม่ต้องเสียอะไรเดี๋ยวพี่ให้500
อะไร นี่ไง
ค่ะ
1,000เด็กนะเขาคิดไม่ทันเนาะเออ
นี่ไง
มีแบบนี้อีกเยอะแน่นอนนะ
อืม
ใช่
ตำรวจ